สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ กลับมาพบกันนะครับกับผม เก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระส่องพระ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับ เป็นพระประจำวันเกิดนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ นี่นะมายกชุดเลยนะครับ ผม ได้มายกชุดนะครับพระชุดนี้อยู่กับผมนานแล้วนะครับผมได้มานานแล้วนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเนาะ ผมได้มายกชุดเลยนะครับเนาะก็พระชุดนี้นะครับเนาะ คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับท่านแจกในงานผูกพัทธสีมานะครับเนาะวัดละหารไร่นะครับปี2517นะครับเนาะ นี่นะครับว่าวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่นะครับมาชม มาส่องด้วยกันนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็นะครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะว่าประวัติเป็นยังไงนะครับแล้วดูพระนะก็ต้องดูประวัตินะครับเนาะ นะครับว่าเล่นหาไหมนะครับประวัติมาเขาเล่นหาไหมอะไรไหมนะครับก็นะครับเห็นไหมครับ พระประจำวันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนะก็ทั่วๆไปนะครับเขาก็เล่นกันทั่วๆไปแบบนี้นะเนาะหน้าหลังนะครับ คือเลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเนาะเลี่ยมเดิมจากวัดนะครับจะเป็นอย่างนี้แหละนี่นะ นี่นะครับจะเลี่ยมหน้าไอ้จะเปิดหน้าแล้วก็ปิดหลังนะครับผมก็เลี่ยมอย่างนี้แหละนะครับ นี่นะครับก็เลี่ยมเดิมจากวัดอย่างนี้นะพวกนี้นะ ก็ดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ ก็จริงๆนะครับคือวันนี้นะครับ คือคลิปนี้นะครับเป็นคลิปวันเสาร์นะพวกนี้นะครับที่ผมจะต้องลงวันเสาร์นะครับก็คือผมจะลงพระ จะลงประมาณ2พระนะครับทุกวันนะพี่ๆนะเนาะ ทุกวันนะครับแต่ พอดีวันเสาร์ผมมีงานเยอะนะครับเนาะก็คือลูกค้าเขา เลื่อนเป็นวันเสาร์เยอะนะครับเนาะก็เลยมันน่าจะเยอะนะครับแล้วมันก็ไม่มีเวลานะครับผมก็เลยมาถ่าย นี่นะครับ ก็เลยมาถ่ายวันศุกร์นะครับก็วันนี้นั่นแหละนะครับเนาะวันศุกร์ นะครับบ่าย 2:30นะครับเนาะ ก็ถ่ายทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวก็วันเสาร์จะลองตั้งเวลาไว้นะครับที่ให้มัน อัปโหลดเวลาเนาะพี่นะครับก็ จะไปลงเช้าวันเสาร์เหมือนเดิมแหละสายๆนะพี่นะครับก็เช่นเคยเวลาเดิมนั่นแหละนะพี่ นะครับก็เลยถ่ายทิ้งไว้นะครับเนาะ ก็ ลูกค้าเขานัดเยอะนะครับแล้วมันไกลนะครับนู่นก็สาย3ก็หมุนไปเรื่อยนะพี่นะ สาย3นู่นนะบางบอน5อะไรนู่นนะครับ ก็ เช้าก็ไปส่งเด็กเนาะพี่นะไปส่งเด็กเรียนพิเศษนะครับเนาะ ก็คงกลับมาไม่ทันนะครับก็วิ่งงานไหลไปเลยก็จะให้แม่เขานั่งแท็กซี่นะครับเนาะไปรับกลับ ตอนเที่ยงๆนะพี่นะครับก็ไม่น่าจะได้กลับบ้านมาถ่ายคลิปนะครับก็เลย ถ่ายวันศุกร์นี้แหละนะครับเนาะไว้ลงวันเสาร์นะครับผมนะ ก็ดูนะครับเนาะแนวทางการเล่นหานะครับเนาะนี่นะครับ ก็ดูสีเขานะครับก็คือวันจันทร์ก็เป็นสีตามวันด้วยนะครับพี่นะครับเนาะ นี่นะครับการเล่นหานะครับประจำวันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็เล่นกันทั่วไปนะพี่นะครับเนาะที่บอกไปแล้วนะครับจะเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังนะครับก็เลี่ยมเดิมจากวัดนั่นแหละนะพี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็คือพระชุดนี้นะพี่นะพูดง่ายๆนะครับเนาะ ปี17นะครับเนาะเป็นยุค เป็นเหมือนยุคปลายของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แล้วนะครับเนาะ นี่นะครับที่บอกเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับ จะเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังนะพี่นะครับเนาะ นะครับเป็นยุคปลายของท่านแล้วเหมือนมีงานทางวัดนะครับพระชุดนี้นะครับเป็นพระ ชุดท้ายๆท่านนะครับเนาะ ท่านก็เลยเหมือน สั่งโรงงานทำนะพี่นะครับสั่ง ทำมาเพื่อมา แจกที่ระลึกนะครับ เนื่องในงานผูกพัทธสีมานะครับฝังลูกนิมิตนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็อ่านด้วยกันเลยก็ได้นะพี่นะประจำวันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแจกในงานผูกพัทธสีมาวัดละหารไร่ปี2517นะครับเห็นไหมครับจัดสร้างปี2517นะครับผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับวัดละหารไร่นะครับผมนะ ก็อันนี้ก็คือแนวทางประวัติการเล่นหานั่นแหละนะพี่นะครับเนาะ นะครับก็มีการ ทำพิธีปลุกเสกในงานผูกพัทธสีมานะครับ โดยมีองค์หลวงปู่ทิมนะครับเนาะวัดละหารไร่เป็นประธานนะครับในพิธีนะครับเนาะแล้วก็ปลุกเสกพร้อมคณะสงฆ์นะครับก็คือพระในวัดละหารไร่นะพี่นะครับเนาะ พระสงฆ์ในวัดละหารไร่นะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับเนาะ นะครับพระรุ่นนี้นะครับเนาะพระชุดนี้มีการสั่งทำหลายพิมพ์นะครับมีพระประจำวันนะครับก็จะมีนางกวักนะครับเนาะนางกวักที่เลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆพี่ที่เล่นพระก็น่าจะเห็นนะครับเนาะพระสังกัจจายนะครับสิงห์นะครับ พิมพ์ใหญ่และเล็กนะครับเนาะพระพุทธพระชินราชนะครับพระนาคปกนะครับเนาะแล้วก็เนี่ยนะครับ พระนาคปกแล้วก็ชุดพระประจำวันเกิดนะครับเนาะนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะพี่นะครับเนาะ คือพระรุ่นนี้นะพี่นะครับเนาะเป็น พระที่ เป็นพระเครื่องของหลวงปู่ทิมอีกรุ่นนะครับที่ออกวัดละหารไร่นะครับเจตนาดีพิธีดีนะครับเนาะเพราะงานผูกพัทธสีมานะครับเนาะเป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บน่าใช้นะครับผมนะเดี๋ยว ผมจะให้ดูอะไรนะพี่นะที่ว่ามีหลายพิมพ์นะครับเนาะ จะได้แบบเพื่อนๆพี่นะจะได้เห็นแบบเอ้ย เผื่อคุ้นๆนะเพื่อนพี่นะจะได้ไปแบบ ไปเจอที่ไหนจะได้แบบ ไอ้นี่กันนะเพื่อนพี่นะจะได้แบบ เก็บนะครับนี่ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะก็จะมีเนี่ยนกนะครับนก นะครับเนี่ยพระแก้วมรกตนะครับแล้วก็นางกวักแล้วก็เนี่ยนะครับนี่นางกวักอย่างนี้ก็มีนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยพระชุดนี้นะครับแล้วก็สิงอย่างเงี้ยพี่นะครับเนาะ นี่นะครับ จะเป็นพิมพ์อย่างนี้นะพี่นะครับที่นอกเหนือไปจากพระประจำวันนะครับเนาะ นะครับไปเจอที่ไหนแต่เอกลักษณ์นะครับที่ ที่เห็นแบบจะเหมือนกันก็คือเลี่ยมนะนี่นะสีสันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะเลี่ยมปิดหลังอย่างนี้หมดเลยนะครับผมนะ ครับก็ดูง่ายๆนะครับเนาะเราก็มาเทียบพิมพ์เอานะครับ ก็มาลงกล้องดูกันนะพี่นะครับนะเดี๋ยว ก็ดูวันจันทร์ก่อนนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็ดูเนื้อหานะครับ ผ่าปั๊มมานะครับเนาะ17ก็นะครับนี่ ถึงยุคสบายๆนะครับเนาะเลี่ยมก็เก่านะครับ นะครับวันอังคารนะครับผม นะครับก็ส่องแต่หน้านะครับเนาะหลังปิดนะพี่นะเนาะนะครับดูเลี่ยมก็เก่านะครับเนาะ เลี่ยมเก่านะครับเนาะพระก็ถึงอายุนะพี่นะเนาะ วันอังคารนะครับ วันพุธนะครับผม วัน พฤหัสบดีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นปี17นะครับเนาะก็เครื่องไม้เครื่องมือการปั๊มก็ยุคสมัยนั้นนะพี่นะเนาะ นะครับเนี่ยกระไหลก็กระไหลทองนะครับเนาะนะครับ วันศุกร์นะครับ อันนี้ก็นะครับวันเสาร์นะครับผมนี่ นะครับปึ๊บ แล้วก็นะครับสุดท้ายนะครับผม วันอาทิตย์นะครับนี่ ดูนะครับเนาะที่เลี่ยมจนซีดนะบางทีนะสีซีดๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับกระไหลทองนะครับผม ปี17นะครับนี่ พระชุดนี้นะครับเนาะเป็น พระอีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะที่ คือมีประวัตินะครับชัดเจนนะครับว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เสกนะครับเนาะใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะ ก็ผมบอกตลอดนะครับเนาะพระนะเพื่อนๆนะครับเนาะ พระนะครับ สมมุตินะครับเนาะพระมีรุ่นหนึ่งนะครับเนาะ มันจะไปแพงรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ผมเชื่อเสมอว่านะครับไม่ว่าจะรุ่นหนึ่งหรือรุ่น10หรือรุ่นสุดท้ายเอาง่ายๆเป็นหลวงพ่อคูณแล้วกันนะครับ ผมว่าหลวงพ่อคูณนี่ออกพระผมว่าน่าจะหลักโอ้น่าจะ100รุ่นนะเพื่อนพี่ ท่านเมตตาท่านออกพระแบบ ท่านเมตตานะพี่นะท่านออกพระเยอะมากนะครับเนาะ นะครับ ก็มีรุ่นที่แพงก็แพงไปเลยนะครับผมนะกับรุ่นที่ถูกก็ไม่กี่ร้อยนะพี่นะคือหลวงพ่อคูณนะครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่านะครับเนาะพระนะครับไม่ว่าจะรุ่นแพงหรือรุ่นถูกนะครับเหมือนหลวงปู่ฟั่นเหมือนกัน หลวงปู่ฟั่นก็สร้างพระเยอะน่าจะ100รุ่นเหมือนกันนะพี่นะเปรียบเทียบนะครับ นะครับพระรุ่นแรกหลวงปู่ฟั่นโอ้โห น่าจะหลักหลายๆแสนนะครับเนาะไอ้รุ่นแรกท่านนะครับเนาะกับรุ่นที่เกือบร้อยแล้วกันรุ่นละ7รุ่นที่70 80นะครับเนาะ นะครับผมเชื่อว่าพุทธคุณไม่ต่างกันนะพี่นะอันนี้คือเป็นความเห็นที่ ของผมละกันนะครับที่พูดเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะเพราะอะไรที่ทำไมผมถึงเชื่ออย่างนั้นว่าเป็นความขลังความพุทธคุณไม่ต่างกันเพราะอะไรนะครับเนาะ นะครับ หลวงปู่ฟั่นนะครับเนาะหรือหลวงพ่อคูณก็ช่างนะครับนะ ที่เรานับถือท่านนะครับเพราะท่านเป็นพระเกจิผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือถูกไหมครับ พระเกจิผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาไม่เลือกชนชั้นวรรณะวันนี้นะเขาไม่เลือกยากดีมีจนคนจนมาคนรวยจะเสกให้เยอะคนจนจะเสกให้น้อยมันไม่ใช่นะถ้าท่านปฏิบัติตัวอย่างนั้นจะมีคนไปกราบไหว้ท่านไหมถูกไหมครับ นะครับท่านก็ต้องมีเมตตาเท่าๆกันนะครับและความที่มีเมตตาเท่าๆกันนี่แหละนะพี่นะครับทำให้พระรุ่นแรกกับพุทธคุณเท่ากันกับรุ่นที่70นั่นแหละ ถูกไหมครับเพราะท่านเมตตาเสกท่านอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาท่านได้ใช้ของดีกันทุกคน นะครับนะอันนี้แหละครับที่ผมเชื่อว่านะครับ รุ่นแรกกับรุ่นที่70พุทธคุณไม่ต่างกันนะครับเนาะแต่ถ้าใครมีเงินเยอะ อยากจะมีแบบ rare item นะครับ power เยอะรุ่นหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ใช่ว่าใครซื้อพระแพงแล้วไม่ดีผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับแต่ผมพูดว่า พุทธคุณเท่ากันเท่านั้นเองนะครับเนาะใช้รุ่นที่ 70 ก็เหมือนกันนะพี่นะครับเนาะ สำหรับคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับผมนะครับแบบหนุ่มสาวโรงงานแบบผมอย่างเงี้ยที่เคยเข้ามาในกรุงเทพใหม่ๆนะครับเนาะก็ดิ้นรนกันไปนะครับเนาะ นะครับเรามีเงินน้อยแต่เราก็อยากจะได้ของดีไว้คุ้มตัวถูกไหมครับนะครับแต่หลักใหญ่ใจความที่สำคัญนะครับเนาะนะครับ เอาให้แท้นะเพื่อนๆพี่นะครับจะเป็นรุ่นที่70 80นะครับทั้งหลวงปู่ฟั่นหลวงพ่อคูณก็ขอให้แท้นะเพื่อนๆพี่นะครับ ขอให้แท้มีประวัติอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่ นะครับจะขึ้นคอทั้งทีนะครับมันไม่ได้ขึ้นที่อยู่ที่ถูกที่แพงนะครับแต่หลักใหญ่ใจความก็คือขอให้แท้นะครับเนาะไม่ใช่ไป บางคนนะเพื่อนพี่นะเหมือนแบบนะครับ อันนี้ผมพูดที่เห็นทั่วๆไปนะเพื่อนพี่นะ บางคนนะครับเห็นผ้าเขาแบบ คือเราเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับแต่เราไม่มีความพยายามที่จะแบบสมมุติพระต่างวัดนะครับมันก็มีหลวงปู่โต๊ะต่างวัดอะไรอย่างนี้นะครับเนาะหลวงปู่ฟั่นรุ่นที่70 80อย่างเงี้ยนะครับเนาะที่ยังราคาไม่แรงคือเบี้ยน้อยหอยน้อยแต่ไม่มีความพยายามนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ ไม่มีความพยายามที่จะแบบจะหาแท้ที่ราคาเราเอื้อมถึงอะนะครับเนาะ นะครับบางคนก็ฝักใฝ่แต่รุ่นหนึ่ง นะครับเห็นว่ารุ่นหนึ่งแพงหลวงปู่ฟั่นแพงอันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขานับถือปู่ฟั่นจริงๆหรือว่าเขานับถือที่ราคานะครับเนาะพอตอนนี้พอรุ่นหนึ่งแพงนะครับเหมือนหลวงพ่อคูณปี12นะครับเนาะแพงใช่ไหมครับนะก็ดูก็จะจำแต่หลวงปู่ฟั่นรุ่นหนึ่งหรือหลวงพ่อคูณปี12ก็ดูก็จำอย่างนั้นแหละ นะครับเงินน้อยเงินน้อยครับนะครับไม่ได้สนใจจะแบบจะไปหารุ่นรองๆลงไปไม่ได้สนใจจะดูรุ่นที่แพงๆท่านนะครับแล้วเป็นไงต่อนะครับ ไปเจอตามผาเขี่ยกองไปเจอตามสนามนะครับ พระแพงๆมันก็เป็นเป้าหมายของคนทำพระเก๊อยู่แล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็ไปเอายังไงก็ไปเอาเก๊สิมันไม่พี่ เอาเก๊มาแขวนเอาเก๊มาห้อยคอนะครับ แล้วพอใครทักก็พระอยู่ที่ใจนะครับมันเป็นคำพูดปลอบใจตัวเอง นะครับเนาะพระอยู่ที่ใจถ้าคุณว่าเชื่ออย่างนั้นคุณไม่บ้าไปห้อยรุ่นหนึ่งหรอกนะครับคุณรู้ว่าเงินคุณไม่ถึงนะครับพระเปิดผิดราคานะครับเนาะเปิดผิดราคามากๆอ่ะนะครับ มันก็เปอร์เซ็นต์เก๊ถูกสูงอยู่แล้วนะครับเนาะ นะครับและพระสนามด้วยนะครับเนาะแต่ถ้าเปิดผิดราคาตามบ้านคนอะไรอย่างเงี้ย นะครับปู่ย่าตายายพ่อแก่แม่แก่นะครับก็ว่ากันไปนะครับไม่มีนะครับแต่ตามสนามอ่ะมันจะหลุดมายังไงอ่ะจะหลุดมากี่ทอดอ่ะไม่มีนะครับ พระเขี่ยกองนะผมจะบอกไปให้นะครับเนาะ บางทีสามเขี่ยสี่เขี่ยนะครับเนาะสามเขี่ยสี่เขี่ยคืออะไรเขี่ยแรกก็คือคนเหมานะครับที่เหมาตามบ้านอ่ะที่เขามีกำลังทรัพย์ นะครับ100,000 200,000นะครับเขาก็เหมาจริง 50,000 60,000 เขาเหมาจริงไม่พี่นะ เขาเหมาแล้วเขาคัดหัวไปแล้วนะครับเขาคัดหัวจนแบบย่อยอ่ะนะครับเนาะ นะครับก็มาล็อกสองล็อกสองก็ แบบสมมุติเหมามา 50,000นะเขาคัดหัวไปแล้วนะครับปุ๊บมา 50,000 มารอบสุดท้ายอ่ะมาให้คนผัดต่อไปนะครับ 8,000 สมมุตินะครับ 8,000 นะครับอีกคนก็มากองเขี่ยนะครับเนาะ50 100ปุ๊บปุ๊บผ่านไป3วันหน้าพระช้ำแล้วนะครับ ก็กองมาอีกนะครับ 8,000 เหลือ 5,000 นะครับ 5,000 ไปอีกเจ้านึงก็กองไปอีก 3,000 2,000 นะครับเพื่อนพี่ว่าเพื่อนพี่จะเจอรอบที่เท่าไหร่ล่ะนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ พระหลักๆพวกนี้ที่ผมบอกนะครับมันจะหลุดมามันยากแสนยากนะครับถ้ามันมาถึงแล้วมันก็จะเป็นอย่างที่บอกนั่นแหละครับนะเพื่อนพี่นะครับก็จะเจอพระฝีมือนะครับนะครับก็อย่างที่บอกนะครับที่พูดไปนะครับรุ่นแรกกับรุ่นสุดท้ายกับรุ่น 70 80นะครับ พุทธคุณไม่ต่างกันนะครับเนาะถ้าว่าพระอยู่ที่ใจนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่ารุ่น1รุ่น2ต้องแพงต้องอะไรหรอกนะครับเนาะแต่ใช้ความสามารถสักนิดนะครับว่าแท้ดูให้แท้นะครับหรือไม่ก็ นะครับเช่ากับคนที่ เขามีประกันนะไม่ได้นะครับเนาะที่เขามีประกันที่คุณเชื่อใจเขาอะนะครับแล้วเขาบอกคุณได้ว่า พระแท้ที่อะไรนะครับที่ตรงไหนไม่ใช่ว่า พระแท้เพราะเขาเป็นเจ้าของอันนั้นผมไม่เห็นด้วยนะครับเนาะพระแท้มันต้องบอกกันได้สินะครับก็สิ่งที่เขาเข้าใจนะครับว่ามันว่าอย่างเงี้ยแท้นะครับเขาก็ต้องบอกคุณได้เหมือนกันนั่นแหละนะไม่นะ มันก็แค่นั้นเองนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่แวะรับชมนะครับแล้วก็ กดไลค์กดติดตามกันมาตลอดนะครับผมนะแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ